สวัสดีค่ะ สาวสกลคนไกลบ้านฝั่งอิงแลนด์รายงานตัวอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้มาทักทายพี่ทักทายน้อง พาพี่น้องมากิน มื้อนี้เป็นญี่ปุ่นกันเนาะจ้าเนาะญี่ปุ่นเกาหลี <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมากินอันซูชิเนาะจ้าเนาะปลาดิบ ข้าวห่อสาหร่ายแล้วก็ เนี่ยอาหารญี่ปุ่นจ้ามื้อนี้สาวสกลสั่งมาแล้วจ้า ก็สิมีปลาดิบมีข้าวห่อสาหร่ายเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิมีนี่ เป็นยำยำสาหร่ายจ้ะนี่ สั่งมาแบบนี้เลยเนาะจ้ะเนาะ เป็นจังไดเนาะพี่น้อง ทั้งสปปลาวพี่น้องทั้งฝั่งเมืองไทยพี่น้องทั้ง แถบยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีสบายดีกันสุขุสุขคนอยู่บ่เนาะจ้า ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้าเด้อมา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 กินข้าวนำสาวสกลจ้า มื้อนี้เป็นญี่ปุ่นกินอาหารญี่ปุ่นเนาะจ้าเนาะ มามาบ่เว้าหลายยายห่างแล้ว กินกินกิน สาวสกลหิวข้าวจ้าบ่บ่ได้กินข้าวเลยนี่ จักโมงแล้วนี่ ทุ่มหนึ่งแล้วถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่จ้ามื้อนี้ มีแต่ยักยุ่งอีหยัง ยุ่งหยังก็ดอข้าวปลาบ่ได้กินนะจ้ะเนาะ แล้วก็มีตบท้ายด้วยผลไม้เนี่ยจ้ะ มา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  มากินนำกัน หลายคือเก่าแหละจ้ะสาวสกล กินโพดสั่งโพดสั่งโพแล้วก็ มาม่าเผ็ดเกาหลีอยากกิน <laughs> อยากกินทั้งสองอย่างเนาะจ้ะความหิวเนาะจ้ะเนาะหิวอันนั้นก็อยากกินอันนี้ก็อยากกิน สั่งอันนี้ไป ย่านมันโดนก็เลยต้มมาม่าว่าสิกินถ่าเอามาเร็วก็เลย มากินพร้อมกันเลยมามามาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่างแล้วกินแล้วเด้อสาวสกล หิว นี่จ้ะ แซลมอนสดสด อืม โอ้ยคีบก็บ่คืนมัน อืม มีขิงดอง ใส่หมดเลย เผ็ดเผ็ด อืม มามาจ้ามา อืม ขึ้นสมอง อืม น้ำสลายนี่แซ่บจ้ะ สาวสกลมาก พี่น้องทางบ้านเฮาสินอนกันละมั้งเนี่ย อยู่นี่ทุ่มหนึ่งบ้านเฮาวันตีหนึ่งแล้ววะจ้า มาเด้อมาเด้อไผท่านได้นอนมากินน้ำสาวสกลเด้อ กินรอบเด้อ จ้า ปลาหมึกหนวดปลาหมึก อืม อืม ใส่ซอสอีกก้อนจ้า ฉุน อืม คำใหญ่ๆเลยเอาคำใหญ่ๆโอะโอะ อืม ฮะขึ้นจมูกน้ำตาแตก อืม นี่ก็อยากอันนั้นก็อยากสงสัยกินบ่หมด อันนี้สิเป็นหอยจ้ะ หอยเชลล์ หอยเชลล์สดๆ อืม หวาน อืม เห็นว่าพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวปั้นโอ้ยโอ้ยโยด อืม อืม ความหิว อันนั้นก็อยากอันนี้ก็อยากพี่น้องเอ้ย กินหมดบ่บัดนี้ เผ็ด เผ็ดกับ เผ็ดกับศูนย์ เข้ากันครับ คือขีบบ่ขึ้นเนาะมัน อืม อือหือ อืม เผ็ด มาอีกแล้วพี่น้องหนึ่งสองสาม อือหือ อืม กินบ่ปากบ่เบาหิว อืม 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 เผ็ด ขอโทษเด้อพี่น้อง สดสดเลยจ้ะ อืม อืม เวลาขึ้นแล้วค่ะ สิบนาที คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ จังใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวสกลคนไกลบ้านฝั่งอิงแลนด์แน่เด้อจ้ะเด้อ นี่แหละสาวสกลก็สิค่อยๆกินไปแล้วบัดนี้ เริ่มอิ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะ สิกินต่ออีกหน่อยหนึงก็สิ พอละ มื้อนี้สาวสกลกับ ลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะจ้ะเนาะจังใดกับพี่น้องกับ ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อจ้าเด้อออกไปข้างนอกอะใส่หน้ากากใส่แมส ล้างไม้ล้างมือกันดูๆเด้อพี่น้อง สาวสกลกะ ฝากไว้เท่านี้ล่ะเนาะจ้าเนาะจังใดกะขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมเนาะจ้าเนาะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เขามากะสาวสกลกะขอบคุณหลายๆเพื่อนเก่าเนาะจ้าเนาะเพื่อนใหม่ที่เขามากะใจเย็นๆเด้อจ้าเด้อเขามาแล้วกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย เดี๋ยวสาวสกลสิกลับไปหาสู่บ้านล่ะจ้า ใจเย็นๆจักหน่อยเนาะจ้าเนาะถ้าสาวสกลเด้อจ้าเด้อจะถิ่มจะป๋ากันไปใส่เพื่อนเก่าก็จะสู่ถิ่มจะสู่ป๋าสาวสกลไปใส่เด้อคิดฮอดคือเก่าแหละจ้าสาวสกลคิดฮอดสุคนคิดฮอดคือเก่าเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็บ๊ายบาย